สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องของการส่งอาหารเพื่อจะไปช่วยเร่งขยายหรือเขาเรียกว่าไปสร้างเนื้อไปเบ่งพูนะคะ มาดูต้นนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราดูว่าถ้าเราดูภาพรวมจากข้างนอกคิดว่าอาหารคงมีเพียงพอที่จะส่งให้กับลูก แต่ให้มาดูใบกันจริงๆ คือหนึ่งใบที่มีเป็นใบที่ไม่สามารถทำอาหารได้แล้ว และยอดใหม่ที่กำลังมาเนี่ยทางสวนค่อนข้างที่จะทำให้ยอดเสียแล้วนะคะ ตอนนี้มันจะมีเรื่องของเพลี้ยกินยอดใหม่ไปแล้ว ซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะไปปรุงอาหารได้เนี่ยใบอย่างนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปเป็นโรงครัวเพื่อที่จะไปขยายหรือสร้างพูให้กับลูกได้ ดังนั้นจะเห็นว่าในแปลงนี้พูของเราจะมาลักษณะที่ไม่เต็ม อย่างอันนี้ค่ะ เป็นต้นที่มาแค่ได้พูเดียวและนอกนั้นจะเป็นพูเข้หมดเลยนะคะ เรื่องของการให้อาหาร อันนี้ดูยอดก่อนว่าที่บอกว่ายอดเสียนี่คืออย่างนี้ค่ะ ยอดเนี่ยยอดเสียนะคะ อันนี้เข้ามาเพื่อจะแนะนำกันต่อว่าหลังจาก ที่เราเกิดแบบนี้ไปแล้วเนี่ยค่ะ ตัว แบล็คแคท เราจะมาช่วยเหลืออะไรได้บ้างในแปลงนี้ก็ไม่มากแล้วค่ะ ช่วยได้ไม่มากแต่ก็จะช่วยได้ ให้เรามาดูกันว่าหลังจากแปลงนี้ฉีดพ่นในเรื่องของการขยายพูแล้วเนี่ยค่ะ พูจะมาลักษณะแบบไหนวันนี้จะเก็บภาพไว้ให้ดูก่อน และสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดคือต้องสร้างโรงครัวค่ะนะคะ ต้องสร้างโรงครัวเลยนะคะ นี่ต้องทำใบใหม่สร้างโรงครัวแล้วก็ยอดเนี้ยเสียไปแล้วเราจะพยายามทำให้ยอดเนี้ยค่ะไม่เสียนะคะ พอหลังจากตัดผลผลิตสภาพสวนเราก็จะไม่โทรม อันนี้คือข้อดีในการสร้างโรงครัวระหว่างทำดอกแล้วก็ทำผลผลิตนะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่หลายๆแปลงหลายๆสวนกำลังเจอปัญหาคือแบ่งพูไม่ได้ เบ่งพูไม่ได้นะคะ